สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่กำลังเบื่อเกมเดิม และอยากหาเกมสนุกไว้เล่นกันเพลินๆไม่ hardcore มาก ทางอิงก็ขอแนะนำกับเกมปลูกผักทำฟาร์มที่สามารถชวนพี่น้องพ้องเพื่อน มาสนุกพร้อมกันในอาณาจักรในฝันกันแก้เบื่อกันเลยค่ะ ในวันนี้ทางอิงก็มี ห้า เกมที่อยากจะมาแนะนำอาจจะมีบางเกมที่คุณรู้จักกันไปแล้ว หรือยังไม่เคยลองเล่นต้องมาดูกันเลยนะคะเผื่อว่าจะมีเกมไหนที่คุณชื่นชอบกันบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบในคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับในเกมที่หนึ่งขอเริ่มจากเกมปลูกผักทำฟาร์มในสไตล์ sandbox กันก่อน ดูดูตัวเกมแล้วอาจจะทำให้หลายคนนึกถึงเกม Minecraft กันขึ้นมาทันที แถมเกมนี้ก็ยังสามารถสร้างหมู่บ้านทำฟาร์มกันให้สนุกในโลกแห่งจินตนาการกันได้ กับเกมที่มีชื่อว่า Staxel นับว่าเป็นเกมแนว Simulation อาร์ พี จี ที่มีภาพกราฟิกเป็นรูปแบบบล็อกสี่เหลี่ยมสีสันสดใส มีทั้งระบบ gameplay ในการปลูกผักทำฟาร์มกันให้สนุก โดยเกมนี้ทางผู้เล่นจะมาเป็นหนึ่งในนักผจญภัยที่ย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง อันรายล้อมไปด้วยเหล่าธรรมชาติ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการรวบรวมเหล่าทรัพยากร สามารถปลูกผักทำฟาร์มทำสวน ทำไร่ สร้างหมู่บ้านแห่งนี้ให้ดำเนินชีวิตกันอย่างมีความสุขในแต่ละวันกันได้แล้วก็ตัวเกมนี้จะให้ทางผู้เล่นออกแบบวิถีชีวิตในการสร้างฟาร์มกันได้ตามใจชอบ มาพร้อมกับกิจวัตรประจำวันให้ทางผู้เล่นได้เพลิดเพลินกัน ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักเลี้ยงสัตว์การตกปลา การสร้างสถานที่ต่างๆ ในการออกแบบอาคารบ้านเรือนได้อิสระ ทำภารกิจช่วยเหลือชาวบ้าน สามารถผจญภัยตามแต่ละสถานที่ เดินทางไปจับสัตว์หาแมลง หรือกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายที่คุณต้องมาลองกันค่ะ แถมเกมนี้ก็ยังสามารถชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันในรูปแบบ co-op ได้อีกด้วยนะใครที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อบน พี ซี จากใน Steam มาเล่นกันได้เลยนะคะ ในเกมที่สองก็ขอแนะนำกับเกมปลูกผักทำฟาร์ม ที่มาพร้อมกับภาพกราฟิกอันสวยงามน่ารัก จะชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกันก็ได้ หรือว่าจะชวนแฟนมาเล่นด้วยกันก็ดีค่ะ อย่างเกมที่มีชื่อว่า Farm Together ถือว่าเป็นเกมแนว Farming Simulation ที่จะพาผู้เล่นมาเป็นชาวไร่ทำสวน ที่คุณจะได้มาเป็นเจ้าของฟาร์มขนาดใหญ่ในอาณาบริเวณเล็ก ที่เราจะต้องปลูกผลผลิตไปขายเพื่อสะสมเงินทุนมาบริหารฟาร์มแห่งนี้ค่ะ เราสามารถซื้ออุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ พร้อมจัดหาเหล่าพืชพันธุ์ผลไม้นานาประเภท มาปลูกผักในฟาร์มไร่ของเราให้เจริญเติบโตขึ้น เกมนี้ก็เปิดอิสระให้ทางผู้เล่นได้สร้างสรรค์ฟาร์มของตนเองได้อย่างตามใจชอบเลยค่ะ มีเหล่าผลผลิตมากมายให้ปลดล็อกมาปลูกในฟาร์มของเราได้อย่างไม่หยุดหย่อน แถมยังมีเหล่าระบบการเลี้ยงสัตว์ทำปศุสัตว์เลี้ยงปลานานาชนิด ไว้ทำการเก็บเกี่ยวเพื่อนำไปขาย สะสมเงินทองมาขยายฟาร์มให้ใหญ่โต ขยายพื้นที่ให้มีโรงนาปั๊มน้ำมัน และก็เรายังสามารถซื้อสิ่งของมาประดับพื้นที่ฟาร์มได้อย่างอิสระเลยค่ะ อีกทั้งเกมนี้ก็ยังมีระบบการปรับแต่งตัวละครได้ตามใจชอบ มีทั้งชุดเสื้อผ้าหน้าผมหมวกของตกแต่ง และก็ยังมีรถแทรกเตอร์คู่ใจที่สามารถใช้ทำเกษตรกรรมภายในฟาร์มนี้เพื่อทุ่นแรงให้กับเราในการดูแลปลูกพืชผัก สามารถพรวนดินรดน้ำกันได้อย่างไวขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบในรูปแบบ gameplay นี้ก็สามารถชวนเพื่อนๆมาร่วมเล่นด้วยกันก็ได้ เกมนี้ก็มีให้เล่นบนเครื่องเล่น พี ซี Mac PlayStation สี่ Xbox One และก็ Nintendo Switch ค่ะ สำหรับในเกมนี้หากพูดถึงเกมทำฟาร์มแล้ว หลายคนต้องนึกถึงกันอย่างแน่นอนเลยค่ะ และก็ขอการันตีถึงความสมจริง ของรูปแบบการทำฟาร์มได้อย่างครบเครื่องกับเกมที่มีชื่อว่า Farming Simulator 19 ถือว่าเป็นเกมแนว Farming Simulation ที่จำลองการทำฟาร์มเกษตรกรรมได้อย่างสมจริง โดยทางผู้เล่นจะมารับบทเป็นชาวไร่มือฉมัง ที่เราต้องลงมือลงแรงในการปลูกไร่ทำสวนเลี้ยงสัตว์ทำปศุสัตว์ให้ครบวงจร ของการทำเกษตรกรรมที่เหนือชั้นขึ้นกว่าเดิมเลยค่ะแถมตัวเกมนี้ยังมีภาพกราฟิกที่สวยงาม แล้วก็ยังมีสภาพแวดล้อมในสไตล์อเมริกาใต้ อันดูสมจริงยิ่งกว่าเกมภาคก่อนๆ และก็ที่สำคัญในเกมนี้เนี่ยก็ยังได้มีการขนเหล่าเครื่องจักรอุปกรณ์เทคโนโลยี ที่ใช้ในการทำเกษตรกรรมมาให้เหล่าชาวไร่ขั้นเทพได้ใช้งานกัน พร้อมระบบการเพาะปลูกบริหารฟาร์มที่ดูสมจริงตามหลักทางฟิสิกส์อีกด้วยค่ะ อีกทั้งตัวเกมก็ยังมีโหมดการเล่นแบบ single player ในการบริหารฟาร์มแบบเดี่ยวๆ หรือจะเล่นเป็นแบบ multiplayer กับทางผู้เล่นคนอื่นๆก็ดูแหวกแนวไม่เบา คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมทำฟาร์มที่ดูสมจริงแบบเก็บรายละเอียดแบบเกมนี้ก็ทำออกมาได้อย่างดีเลยค่ะ ส่วนตัวเกมนี้ก็มีการวางจำหน่ายบนเครื่องเล่น พี ซี Mac PlayStation สี่ และก็ Xbox One นะคะ ในเกมต่อมาอิงขอแนะนำกับเกมลูกผสมปลูกผักกันหน่อยค่ะ เพื่อเปลี่ยนอารมณ์ชิลๆมาเอาชีวิตรอดกันในโลกอันอับเฉากันดูบ้าง กับเกมที่มีชื่อว่า Don't Starve Together สำหรับในเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมแนว Survival ที่มีภาพกราฟิกเป็นแบบสองมิติออกแนวการ์ตูน แถมยังมีระบบการปลูกผักทำฟาร์มพืชผัก มาทำเป็นอาหารประทังความหิวในเกมได้อีกด้วยนะ แต่เดิมทีเกมนี้จะเป็นเกมที่สามารถเล่นได้คนเดียวเท่านั้น แต่ด้วยความนิยมและก็แฟนๆต่างอยากให้มีระบบเกมแบบ co-op ทางผู้พัฒนาจึงได้มีการทำเกม Don't Starve Together ให้แฟนๆได้สนุกกันต่อเลยค่ะโดยรูปแบบการเล่นนั้นก็จะดูคล้ายกับเกมแนว Survival ทั่วๆไป นั่นก็คือทางผู้เล่นจะต้องออกเดินทางสำรวจไปตามสถานที่ต่างๆ เพื่อหาอาหารมาประทังชีวิต เก็บเมล็ดพันธุ์มาทำการปลูกพืชผักไว้ทำกินกัน สามารถสร้างแหล่งที่อยู่อาศัย และก็สามารถคราฟสิ่งของเหล่าอาวุธอุปกรณ์ เครื่องมืออำนวยความสะดวกในการใช้ชีวิตในแต่ละวันให้ดีขึ้นได้แล้วก็จะมีจุดเด่นอย่างอื่นของเกมนี้นะคะ ก็คือทางผู้เล่นนั้นจะได้พบเจอกับเหตุการณ์อันสุดประหลาดต่างๆ ที่ยากจะคาดเดาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์เก็บสิ่งของบางอย่างที่วางอยู่ อาจทำให้ฉากภายในเกมเปลี่ยนฤดูไปกระทันหัน หรือแม้กระทั่งเกิดไฟลุกท่วมขึ้นมาเลยก็เป็นได้สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมแนวสไตล์เอาชีวิตรอดที่สามารถปลูกผักได้แบบนี้ก็สามารถหาไปลองเล่นดูกันได้เลยค่ะ สำหรับในเกมสุดท้ายนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นเกมที่หลายคนต้องรู้จักกันอย่างแน่นอนเลยค่ะ กับเกมปลูกผักดูดวิญญาณในสไตล์ Farming Simulator ผสม อาร์ พี จี อย่างเกมที่มีชื่อว่า Stardew Valley โดยเกมนี้ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกมสุดคลาสสิกอย่าง Harvest Moon และก็ยังเป็นเกมที่สามารถปลุกกระแสเกมแนวปลูกผักให้กลับมาคึกคักได้อีกครั้งตัวเกมนี้ก็มีภาพกราฟิกแบบพิกเซลสุดคลาสสิกที่มีระบบ gameplay พื้นฐานเป็นแนวปลูกผักธรรมดาธรรมดาที่ดูภายนอกแล้วก็เหมือนจะไม่มีอะไรนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครได้ลองสัมผัสแล้วอาจจะวางมือไม่ลงเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าภายในเกมนี้ก็มีกิจกรรมมากมายมาให้เพื่อนๆได้ลองเล่นกัน ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ตกปลา การสานสัมพันธ์กับตัวละครอื่นๆในเมือง รวมไปถึงการจีบสาวและการแต่งงานที่นับว่าเกมนี้ทำออกมาได้โดนใจเหล่าเกมเมอร์ ทั้งชายและหญิงกันไม่น้อยเลยค่ะหรือถ้าหากว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ชอบการเดินทางออกสำรวจแล้วก็ ตัวเกมนี้ก็สามารถออกท่องโลกเพื่อออกหาของแปลกๆกันได้ สามารถเก็บของป่าหรือว่าจะลงไปทำเหมืองเป็นร้อยๆชั้น ในการนำไอเทมต่างๆ เพื่อนำกลับมาใช้งานให้เกิดผลประโยชน์ในการดำรงชีวิตของเราได้เช่นกันค่ะนอกจากนี้ตัวเกมก็ยังมีเหล่า monster หลากหลายรูปแบบให้คุณได้ต่อสู้กันคล้ายกับเกมแอคชั่นตะลุย dungeon ให้ทางผู้เล่นได้เปลี่ยนอารมณ์กันได้เพลินอีกด้วยนะ นับว่าเป็นเกมยอดฮิตที่อิงอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองมีติดเครื่องไว้และก็ลองไปเล่นดูกันนะคะสำหรับใครที่เห็นทั้ง ห้า เกมนี้แล้วเกิดชอบและอยากลองเล่นก็สามารถหาซื้อเกมสนุกเหล่านี้ได้บน พี ซี ตาม store ต่างๆ ทางอิงก็ได้แปะลิงก์กันไว้ให้แล้วนะคะ หรือถ้าหากว่าใครอยากจะดูคลิปเกมอื่นๆอีก เราก็มีเกมสนุกอีกมากมายมาแนะนำกันค่ะ สามารถกดติดตามช่อง VisualGamerTH และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดเกมมันๆกัน ในวันนี้เดี๋ยวอิงต้องขอตัวลากันไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ